สวัสดีลูกค้าช่อง YouTube นะคะพบกับน้องรถขายรถอีกเช่นเคยวันนี้มาพร้อมกับเจ้า Toyota Corolla Cross ค่ะ ตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ คันนี้น้องรถมาแจกราคาโปรพิเศษมากๆนะคะ คันนี้ให้โปรพิเศษไปขายแค่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คนที่สนใจจริงๆนะคะ โทรสอบถามมาได้ตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า สาม นะคะ เดี๋ยวน้องรถพาไปดูรอบคันค่ะ คันนี้ได้ไฟหน้ามาแบบ Projector Lens ฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ แบบ แอล อี ดี เลยนะคะ สีโดยสภาพโดยรวมคือสวยมากๆเลยนะคะ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย พาดูรอบคันกันก่อนนะคะ การันตีรถของเราไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะ ได้ไฟท้ายมาแบบ Full แอล อี ดี นะคะ ได้ฝาท้ายแบบเปิดปิดไฟฟ้าด้วยนะคะ นี่สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ การันตีรถเราสวยนะคะ ท้ายเดิมนะคะ ตามหัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยแงะรอยไขใดๆนะคะ บอกได้เลยว่าสวยจริงๆเลยคันนี้ เข้ามาแบบรถสวยสภาพเดิมไม่มีเก็บรายละเอียดอะไรใดๆเลยค่ะ ที่ใส่สัมภาระด้านหลังก็กว้างขวางดีมากๆเลยนะคะ เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ด้านหลังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังนะคะ มีตัวกล้องมองหลังมาให้ครบพร้อมเลย สาวๆที่ขับรถยังไม่เก่งนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้คือครบจบจริงๆ ขับได้ขับเป็น ไปได้สบายๆเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ มาดูภายในกันชะเดมนี่นะคะ กุญแจสองดอกนะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัว push start นะคะ ปุ่มสตาร์ท พวงมาลัยเป็น multifunction ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะคะ เข้าศูนย์ตลอดนะคะ แล้ว เข้าศูนย์ครบระยะคันนี้ ภายในคือสวยกริบจริงๆ ตามคอนโซลนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดขูดจากการใช้งานใดๆนะคะ หน้าจอทัชสกรีนมาครบพร้อม แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ค่ะ มีช่องเก็บของใส่กุญแจตรงนี้ด้วย อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักแขน ที่พักแขน ที่วางแก้วนะคะ สามารถใส่เก็บของแล้วก็มีที่ชาร์จแบตด้วย เบาะผู้โดยสารด้านข้างนะคะ ใช้งานน้อยมากๆเลยค่ะ น่าจะขับคนเดียวนะคะ เจ้าของเก่า เป็นเบาะหนังสีดำออกแบบมาได้แบบรองรับสรีระเราดีมากๆเลยผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็จะมีช่องแอร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังก็จะแบบไม่มีบ่นร้อนไม่มีอะไรใดๆเลยเนาะนี่เพดานสวย headroom ก็ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ legroom ก็กว้างอยู่นะคะ ได้อยู่นะคะ ได้อยู่ สวยมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ตามเบาะตามอะไรก็คือยังสวยพร้อมเลย พร้อมใช้งานจริงๆค่ะ เบาะผู้โดยสาร เออ เบาะคนขับนะคะ ก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ เบาะปรับไฟฟ้า สีสวยๆแบบนี้นะคะ เรามีอยู่คันเดียวก่อนหน้านี้เปิดราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ บอกได้เลยว่าใครที่สนใจตอนนี้นะคะ น้องรถมีโปรโมชั่นมากๆ ราคาพิเศษสุดๆนะคะ ขายเพียง หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ โทรสอบถามมาได้ตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า สาม นะคะ หรือใครที่อยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ เข้ามาดูได้ที่รถบ้านเฮงเฮงเฮงสองค่ะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนกัลปพฤกษ์บางแคค่ะ มาไม่ถูกยังไงโทรสอบถามมาได้ตามเบอร์โทรที่เด้งให้ด้านล่างได้เลยค่ะ ร้านเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ มาถึงหาใครไม่เจอสอบถามได้เลย มาหาน้องรถขายรถค่ะ น้องรถขายรถนะคะ อยู่ที่ตู้สีส้มด้านหลังนะคะ ที่รถบ้านเฮงเฮงเฮงสองค่ะ ได้ราคาพิเศษกับน้องรถเท่านั้นค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องรถด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวถ้ามีรถเข้ามาใหม่ เดี๋ยวรีบมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ